มีธรรมะบทหนึ่งที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จองค์อดีตเจ้าวาด ได้สั่งสอนศิษย์อยู่เสมอว่า หมั่นทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะผู้ที่อยู่ปรโลกมีความปรารถนาบุญเป็นอย่างยิ่ง เพราะนั้นผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น สิ่งที่เขาปรารถนา ไม่ใช่วัตถุภายนอก หรือสิ่งของ วัตถุในที่นี้ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองไม่ใช่บ้านไม่ใช่รถ แต่ว่าเป็นบุญที่เกิดจากการให้ทาน เป็นบุญที่เกิดจากการรักษาศีล เป็นบุญที่เกิดจากการปฏิบัติธรรม ที่เราท่านทั้งหลายกำลังทำอยู่ในขณะนี้ สิ่งเหล่านี้แหละที่วิญญาณ เขาต้องการ จากเราท่านทั้งหลาย เมื่อเราท่านทั้งหลายได้ มีบุญ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้นั้น ก็ส่ง ผลบุญนี้ไปยังบุคคลที่ล่วงลับไป เมื่อเขาได้รับบุญจากเรา เขาก็จะขอบคุณเรา และเขาก็จะช่วยเหลือเรา มันมาจากบุญที่เราทำแล้วแผ่ไปให้กับเขาทั้งหลายเหล่านั้น ทั้งผีทั้งเทวดา ทั้งมนุษย์ ก็จะรักเราคุ้มครองเรา เพราะเราท่านทั้งหลาย ได้ส่งผลบุญให้กับเขาทั้งหลายเหล่านั้น วันนี้เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันพระ ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจมา ฟังธรรม มารักษาศีลมาสวดมนต์ที่วัดพิชัยญาติ ก็ควรที่จะได้ธรรมะ ควรที่จะได้ความสบายใจ และสิ่งสำคัญนั้นก็คือได้ความสุข ที่เกิดจากบุญที่ท่านทั้งหลายได้ทำ หลวงพ่อได้กล่าวไว้ว่า คนเกิดมาจน อย่าโทษฟ้า คนนินทาอย่าไปสน ใช้สติลิขิตชีวิตตน ใช้ความอดทนก้าวผ่านทุกด่านไป เมื่อเราได้อัตภาพของความเป็นคน เมื่อเราใช้ชีวิตเหนื่อยเหลือเกิน เมื่อไรมันจะดี ไม่เหมือนบุคคลอื่นทำอะไรก็สำเร็จ บุคคลที่ทำอะไรสำเร็จมันก็ทำเหมือนเรานี่แหละ ก็คือเขาเสาะแสวงหาดิ้นรนพิจารณาไตร่ตรองอดทน อันนั้นคือความภาคเพียรพยายาม เราท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วสำเร็จ เราก็ต้องทดลองทดสอบภาคเพียรอดทนพยายาม ไม่ได้วันนี้มันก็ได้วันหน้า อย่ามัวนั่งโทษฟ้าโทษดินโทษชะตา เพราะนั้นอย่าไปมัวนั่งโทษสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดประโยชน์ ก็ขอฝากไว้ในสมาธิ